เมื่อฉันเล่นเกมคุณยายแกรนนี่กับพี่
แทมแทมแทม เราเป็นพวกเดียวกัน โอ้ยออกไปดิ
ทำไมตาฟ้า
ตาบอดมั้ง เออ
มาบิดตูด แล้วมันก็จะบิดตูดมาอีกรอบ บิดตูดซ้ายหันมาอีกรอบ
ตอนนี้เราติดมาหนึ่งล้านปีแล้วเรายังไม่ได้ออกไปเลย
ใช่ อ่ะฮะ เราติดมาชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง มั้งแล้วมั้ง
ด้วยความที่เราเป็นคนที่หูไม่ค่อยดีนะคะ แอบคิดระวังนี่ใช่ไหม นี่คือตรงไหน
ไม่ใช่
อีก อ่า อ๋อมีทางตัน ซึ่งมีอะไรไม่รู้ อ๋ออีอินจินอินใจอะไรไม่รู้พัก
มี ใจใจภาพอยู่
เราจะมา
วันหลังเรามาตรงนี้
ไม่วะ มาเร็วดิ มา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  เราจะถอยเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งมาทางนี้ได้เราก็จะวิ่งออกไปทางนู้น
<laughs> แล้วก็เข้าไปในลิฟต์ <laughs> แล้วก็เข้าไปในลิฟต์ก็คืนของ เราเล่น
แกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรวะ ไอ้ไข่ ไข่โอ้ ไข่โอ้
อุ้ยนางนางนางมาแล้วนางมา
มาได้
แอบแอบ
ไหนวะ อุ้ย
อุ้ย ว้าว นางไปแล้วนะเราก็จะไปทางนู้นเลย ทางอยู่ไหนวะ
นี่
อะไรวะเนี่ย โลกนี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ไม่อยากให้มันกรีดใส่หู เพราะแก้วหูฉันจะแตกเมื่อเมื่องานวันแม่
เมื่อวันแม่ตอนไหน
เมื่อเมื่อวาน อยู่ไหม อาจารย์เอ๋อยู่ไหมจ้าอยู่ไหมจ้า
นี่ ข้ามานำเสนอซันซิล
มาดิ
นำเสนอ watermelon ของนีแอนกู๊ป ว่าถ้าโยนลงไปแมงมุมจะมากินไหม ตักตักตักนั่นแหละ
มันอยู่แถวๆนี้แล้ว กรุ๊ปเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไม่มันอาจจะอยู่ตรงโน้น
ไปก่อน เปล่าไม่ใช่
มันวิ่งเข้ามาหย่อยหย่อยหย่อยอะ
แม่ดูดิ นะคะ
แล้วเราก็ต้องไปเก็บของตรงนั้นต่อ
ไม่ได้เลย
มันจะ
ดูสภาพเราดิ
และยิ่งเพิ่งฉีดยา
ดูสภาพดูดูสภาพเราดิ
กูเพิ่งฉีดยามา
ดูสภาพเราดิ